พระเจ้าบอกให้ฝึกที่จิตนะ ถ้าจิตของเราดีแล้วเนี่ยการกระทำทางกายวาจาของเราดีหมด นะ ฝึกจิตเราอย่างเดียว แต่นี้ฝึกคนฝึกที่จิตทำยังไง ก็คือต้องทำจิตให้สงบ เพราะจิตเนี่ยมันชอบจะคิดเนี่ย นะ มนุษย์เราเนี่ย มันจะขาดการสำรวมอินทรีย์คือตาหูจมูกลิ้นกายใจพอตากระทบรูปปุ๊บก็จะไปชอบหูกระทบเสียงก็ชอบไม่ชอบมันจะ ฟุ้งไปในอายตนะ พระเจ้าบอกสำรวมอินทรีย์เหมือนเต่าหดหัวแขนขาเข้ามาไว้ในกระดองฉันใด ภิกษุพึงตั้งมโนวิตกไว้ในกระดองคืออารมณ์การภาวนาฉันนั้นมารผู้มีบาปจะทำอันตรายเธอไม่ได้ นะ นั้นเราต้องฝึกสำรวมอินทรีย์ และจะเป็นเหตุให้เรามีปัญญาด้วยเพราะผู้มีปัญญาเนี่ยพระเจ้าบอกต้องละอกุศลในจิตได้ อกุศลในจิตละได้ด้วยการสำรวมอินทรีย์กลับมาอยู่ที่กาย